รถเข้าใหม่สีสันสดใสมากกับ BMW 220i Gran Coupe M Sport F44 โฉมปี 21 ใช้งานมาน้อยมาก ๆ เลยเพียงแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ กระจังหน้าไตคู่ดีไซน์ใหม่เฉพาะตัวซีรีส์ 2 เลยนะคะ คันนี้ได้ภายในสีน้ำเงินนะคะ เดินด้ายตะเข็บน้ำเงินรอบคันค่ะ เบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้รวมไปถึง Memory Seat 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัย M 3 ก้านหน้าจอกลางก็เป็นระบบทัชสกรีนอีกด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หลังคา panoramic sunroof พร้อมกับม่านไฟฟ้ามีมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะและกล้องถอยหลังที่เก็บสัมภาระก็อาจจะไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่เขาก็มีความลึกไปถึงด้านในเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับ warranty และ BSI นะคะ warranty 200,000 กิโลค่ะ และ BSI 100,000 กิโลนะคะ ทั้งคู่หมดพร้อมกันเลยวันที่ 30 เดือน 3 ปี 2569 ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ